บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์อาสาออกค่าใช้จ่ายงานบำเพ็ญกุศลของสมบัติ เมทะนีให้ทั้งหมด เป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกและเศร้าในเวลาเดียวกัน หลังวงการบันเทิงได้สูญเสียสมบัติ เมทะนี พระเอกตลอดกาลและศิลปินแห่งชาติ ซึ่งทางด้านภรรยาและครอบครัวเผยว่าก่อนหน้านี้ไม่มีสัญญาณความเจ็บป่วยใดๆ เป็นเพียงแค่การหลับและจากไปอย่างสงบในช่วงเช้าของวันนี้ซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาได้มีการเคลื่อนร่างไร้วิญญาณของพระเอกในตำนานออกจากบ้านย่านลาดพร้าว 71 ไปยังนิติเวชก่อนประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน โดยมีสองพี่น้องคนบันเทิงอย่างบิณฑ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มาช่วยเคลื่อนย้ายร่าง และจะมีกำหนดพิธีรดน้ำในเย็นวันนี้เวลา 16 นาฬิกาซึ่งทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวพร้อมเผยถึงพิธีในวันนี้ว่าค่าใช้จ่ายของการจัดงานของอาแอดจะอยู่ในความรับผิดชอบของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ทั้งหมด เพราะแม่ตุ๊กภรรยาของอาแอดเคยพูดว่ากังวลในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยจะขอทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ